งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ วัดพระสมุทรเจดีย์ มนต์เสน่ห์แห่งศรัทธาคู่เมืองปากน้ำ สมุทรปราการ เมื่อย่างเข้าสู่วันแรม 5 ค่ำเดือน 11 แสงแห่งศรัทธาจะส่องประกายทั่วลุ่มน้ำเจ้าพระยา กับงานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ ประเพณีสำคัญที่สืบทอดยาวนานกว่า 190 ปี พระสมุทรเจดีย์องค์ขาว สัญลักษณ์กลางน้ำคู่เมืองปากน้ำ สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 2 และบูรณะในรัชกาลที่ 4 เป็นพระเจดีย์ทรงระฆังคว่ำ สูง 30 เมตร บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 12 องค์ นับเป็นโบราณสถานล้ำค่าที่สะท้อนพลังศรัทธาและความรุ่งเรืองแห่งพระพุทธศาสนา ใครที่ได้มาเยือนในช่วงงานประจำปี จะได้สัมผัสทั้งความศักดิ์สิทธิ์ ความงามของประเพณี และเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมเมืองปากน้ำที่ยังคงเปล่งประกายไม่เสื่อมคลาย
สาธุสาธุสาธุขอรับ
สาธุ สาธุสาธุขอรับ